ห้องปฐมวัย น่าเรียน น่ารู้ กับคุณครูโดนัท
พยัญชนะไทย 44 ตัว เด็กๆมาฝึกออกเสียงกันนะคะ
กอไก่ อ่านว่า กอ ขอไข่ อ่านว่า ขอ ขอขวด อ่านว่า ขอ ปัจจุบันไม่ใช้แล้วนะคะ ใช้ขอไข่แทนค่ะ คอควาย อ่านว่า คอ คอคน อ่านว่า คอ ปัจจุบันไม่ใช้เหมือนกันนะคะ ใช้คอควายแทนค่ะ คอระฆัง อ่านว่า คอ งองู อ่านว่า งอ จอจาน อ่านว่า จอ ฉอฉิ่ง อ่านว่า ฉอ ชอช้าง อ่านว่า ชอ ซอโซ่ อ่านว่า ซอ ชอเชอ อ่านว่า ชอ ยอหญิง อ่านว่า ยอ ดอชฎา อ่านว่า ดอ ตอปฏัก อ่านว่า ตอ ฐอฐาน อ่านว่า ถอ ทอนางมณโฑ อ่านว่า ทอ ฒอผู้เฒ่า อ่านว่า ทอ ณอเณร อ่านว่า นอ ดอเด็ก อ่านว่า ดอ ตอเต่า อ่านว่า ตอ ถอถุง อ่านว่า ถอ ทอทหาร อ่านว่า ทอ ธอธง อ่านว่า ทอ นอหนู อ่านว่า นอ บอใบไม้ อ่านว่า บอ ปอปลา อ่านว่า ปอ ผอผึ้ง อ่านว่า ผอ ฝอฝา อ่านว่า ฝอ พอพาน อ่านว่า พอ ฟอฟัน อ่านว่า ฟอ ภอสำเภา อ่านว่า พอ มอม้า อ่านว่า มอ ยอยักษ์ อ่านว่า ยอ รอเรือ อ่านว่า รอ ลอลิง อ่านว่า ลอ วอแหวน อ่านว่า วอ ศอศาลา อ่านว่า สอ สอฤๅษี อ่านว่า สอ สอเสือ อ่านว่า สอ หอหีบ อ่านว่า หอ ลอจุฬา อ่านว่า ลอ ออ่าง อ่านว่า อ ฮอนกฮูก อ่านว่า ฮอ
เก่งมากๆเลยนะคะ เด็กๆ ฝึกอ่านทุกวันเด็กๆ จะจำเสียงพยัญชนะได้ทุกตัวแน่นอนค่ะ ครูโดนัทเป็นกำลังใจให้นะคะ